แล้วก็ส่งรายชื่อเข้ามานะครับผมถ้าท่านใดสนใจอยากจะสมัครเข้าแข่งขันกับพวกเรานะครับผม อ่ารีบสมัครก่อนได้ก่อนนะครับผมสมัครก่อนได้อยู่สล็อตแรกๆนะฮะ อืม
โหลครับโหลครับ
สวัสดีค่ะ Happy now?
โหลครับโหลครับ
เล่นใจเรื่อง ตรงไหนเนี่ย
มาร์ค BOOTCAMP ลงมิลาม่ามั้งครับ
ไม่รู้ไม่รู้
นี่เป็นไงไม่รู้ไม่รู้
Help!
ไปอะไรไกลขนาดนั้น ตึกไวเลย
Enemies ahead!
อืมไอ้ที่จริงพี่ก็อยากจัดทีมลงแข่งนะแต่ว่าพี่ยังไม่มีทีมเลย เออ อาจแบบไปลงแข่งของ ลีกต่างๆอะไรเงี้ย อืม
I need consumables.
อืม เออเออเออ น่าจะลงไปเลยนะพี่จะได้เย็นๆฮะ น่าจะลงน้ำไปเลยนะพี่จะได้เย็นๆ
เห็นไหม
บอกเลยว่า Bootcamp มันบ้านพี่
จ้า
สุดจัดมันวะ ทำไมไม่เข้ามา
โทษนะที่ไม่เข้าไปอ่ะไม่ได้กลัว
Bootcamp มันบ้านพี่นะน้อง สวัสดีน้องซันนี่ด้วยนะครับ
ผมช่วยผมช่วย
อ่า ยิงยังไงให้โดนเท้าครับผม ยิงเมื่อไหร่โดนแต่หัว ฮะ อะไรนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอาดิ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่ามวยไทยเปล่า อ่า รู้จักไหมเนี่ย ไม่ใช่นักเลงหรอกแต่พี่แสงเกงนักมวย <laughs> เดินสายห้องซ้อมเลยครับพี่อาร์ตนะ พี่ไม่มีทีมอ่ะน้องธนทัศน์ พี่ต้องการทีมที่แบบเล่นด้วยกันอ่ะ ถ้าพี่มีทีมพี่ก็จะเอาอยู่นะเนี่ย คือแบบ ทีมที่ฟังกันจริงๆอ่ะ สามารถพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าทีมเล่นต่างคนต่างเล่นอะไรเงี้ย <laughs> พี่อยากจะจัดอยู่นะ ไม่ไม่เอาคนเก่งหรอก แต่ว่าจะเอาคนที่แบบ พี่พูดแล้วฟังอะไรเงี้ย อืม เอา หมด เอา เฮ้ย คนนี่ว่ะ ทำไมไม่เห็นวะเนี่ย แต่ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่นะตอนแรกนะ เอาบัตตี้ซับ โอ้ นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แหน่ตัวเนี่ย <laughs> ยิงเขาได้พูดได้เนี่ย แต่เวลาตายนี่ อู้หูว่าแล้ว <laughs> ใช่ไหมซันนี่ อือหือเลสโซนลงอีกนะ ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับเลสโซนนะสวัสดีผู้ชมทั้งสิบห้าท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ ARTTY สิบสามนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพาราไดซ์ต่อเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เบนจะกลายเป็นนางเงือก
ใคร
นี่
เป็นผู้ชายเหรอ
เออ
มันน่าจะเป็นแบบข้ามสายพันธุ์นะ
ก็มันฉีดไอ้นั่นแบบบ้าคลั่งเหมือนมันติด
สามารถร่วมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะ เดี๋ยวนะ ประตูบ้านนี้เปิดหมด คืออะไรอ่ะ อ๋อฝั่งนู้นมีคนเหรอ ไม่ได้โหดนะครับผมแต่อยู่ในโหมดนักมวยนะ <laughs> เฮ้ยมันเพื่อนเราปะวะ เพื่อนเรายิงบอทปะวะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในพาราไดซ์ก่อนแล้วกัน ไม่มีคำว่าหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับผม ยัดอย่างเดียว เฮ้ย ประตูบ้านเปิดหมดแล้วอ่ะ เอาวะ เอาวะ หืม
ครับครับครับ ครับผม
นั่นไง
เฮ้ย
ว่าแล้วประตูบ้านเปิดหมดแล้วอ่ะ
เอาเอา ยังเป็นคุยเลยอะ
เอา มีใครแจกรวยด้วยวะ
ลงสิครับรออะไรอะ เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกัน
ใครมาขายแก๊สอยู่เนี่ยวะเนี่ย
แต่บอกคนไทยกากออก
I got supplies.
เอ้าบอทเนี่ยนึกว่าคน เอาแล้วคนไปไหนหมดเนี่ยฮะ อยู่ตัดม็อกแน่ๆเลยนี่ นี่เดี๋ยวไปดูกัน ศพเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าไม่เห็น ใครเลย ยังไงเจอแล้ว โอ้โหกดใจรอเอียงจอเกือบหัก กดใจรอมานะ กดใจโลเหรอ
Not a problem.
นาเดพรามแบรม ยอมวิ่งให้เป็นนิ่วดีกว่านอนฟาร์มจนเป็นตะคริวฮะอะไรนะ <laughs> เจอวะเจอวะ ยังไงบ้างจริงด้วย อ้าวน็อกไปสิ พี่อาร์ตครับผมขอเลขบัญชีด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เล่นเกมอยู่เนาะ
นี่ต้องเก็บที่พิมพ์เลยสักนะครับ
เอา เปลี่ยนปืนเฉยเลย เสียงเท้าหลุดอยู่ข้างนอกนะฮะ เออ อ่าเรียบร้อยหมดตีไปครับ เอ๊ะทีมนี้เอามาทำไมนะทีมนะ นี่จะช่วยอะไรเลยนะทีมนะลูกทีมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเลขบัญชีให้กับ ผู้สมัครก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
No. Royal isn't alone.
รอ
I live alone with you.
อ่าตอนนี้น้อง ทู เอ็ม นะฮะ
Yes.
อ่าน้อง ทู เอ็ม ขอเลขบัญชีโอเคพี่วางให้แล้วนะครับผมแล้วแชทกลุ่มไหมครับอ่า
She can do that.
โอเคครับอ่า ตอนนี้ผู้สมัครกำลังสมัครกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับการแข่งขันชิงเงินรางวัล สองพันแปดร้อย บาทนะครับค่าสมัครแค่สองร้อยบาทนะครับผมอ่ารางวัลที่หนึ่ง สองพัน บาทที่สอง ห้าร้อยที่สามอีกสามร้อยนะครับ
I'll be here.
ใครที่ชื่นชอบการแข่งขันผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับผมสนุกแน่นอน ดูได้จากเมื่อคืนนี้เลยนะ โหดจัดตาหน้าเล่นด้วยพี่ได้ครับน้องอาร์บี้อ่านเลย พี่สุ่มทีมมาก็เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอ่ะส่วนมากพี่จะเล่นเป็นวันแมนมากกว่า
Because
อ๋อนึกว่าคนที่ไหนได้เงา เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม นึกว่านกกลุ่มอืด มันได้ยินเสียงรถอ๋อรถเพื่อน
I'm not burned out. Having such a law.
เอ๊ะคนหายไปไหนหมดนะ
We got this. We have
ยังไม่ได้ข้ามสะพานมาเหรอ
United.
อืม
Together.
เจอแล้ว น็อกหนึ่งครับ อ้าวน็อกสองครับ
She's the one for me life. Me too.
คานวนไปครับคานวนไป เฮ้ยยังมีสโมกอยู่ว่ะ แต่ว่าวงบีบนะลูกสโมกนะ น็อกสามครับ หมดตี้ครับ <laughs> เออ ไอเด็กพวกนี้เนี่ย
Just
เอ้าหัวแตก เอ้า เอ้าแตก โอนแล้วครับผมเดี๋ยวส่งหลักฐานให้นะครับได้ครับ เอ้า
Sorry, husband. But you got it yourself. Thank you. I knew I was leaving. But it was done. What is
โมกแล้วนะฮะ
You
อืม โมกไปไหนอะ ไม่ได้จะดึงกันยังไงล่ะ สิมาดึงกันยังไงได้จังใด กระสุนอาบยาพิษไหม เออ เรียบร้อยน็อก มาดึงกันง่ายๆบ่ได้กระสุนปืนอาบยาพิษอ่ะ อือหือ ฉี่เฉียวหัว เอายังไงโดนหลอกเลย
You are so correct.
ยังไงดีครับผมพ่อหนุ่มลายพราง ไม่ไปดึงเพื่อนเพื่อนตายนะฮะ <laughs> สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเกือบตายอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ เอาดิ แลกกันเลยคนละหมัดมา เอาหนีหนีก็ตายสิครับผม กระสุนพี่ติดพิษให้น้อง <laughs> ถ้าหนีก็ตายครับ เฮ้ยเจอแล้ว น็อกหนึ่งโหวิ่งวาร์ปวิ่งอย่างวาร์ปเลย จึกจักจึกจักจึกจักเลย ระเบิดมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สวยเพื่อนสวย เออยิงช่วยทั้งนัดสองนัดก็ยังดีป่ะ
Don't you see that?
จะปล่อยให้แต่ยิงคนเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ส่งฮอนโคไปเนาะ ฝากไปถามไทย สามตัวหนึ่งตัว สองตัว อุ้ยเฮียแม่งฉลาดว่ะ สโมกตรงนี้เลย โอ้โหแล้วก็ไฟมาด้วย ทั้งไฟทั้งสโมกแน่เอายิง
How are you holding up?
เพื่อนเราต้องเคลียร์หินซ้ายก่อนวะ อ่ะ อะไรเนี่ย เออ นึกว่าจะปิดเกมไม่ได้โธ่ <laughs> อ่า ไก่อีกแล้ว ไก่อีกแล้ว เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ ARTTY สิบสาม นะครับ อ่า